โอเคครับ ถึงเวลาที่เราจะต้อง นำสินค้าไปลงบนร้านของเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆล็อกอิน Lazada Seller Center นะครับ จากนั้นมาที่เมนูจัดการสินค้านะครับ แล้วก็ไปที่ เมนูทางด้านขวาบนนะครับ ขวาบนนะครับ ก็คือเขียนว่าเพิ่มสินค้าหลายรายการนะครับ เพิ่มสินค้าหลายรายการนะครับ คลิกเลยครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องดาวน์โหลด template นะครับ เราจะต้องดาวน์โหลด template ของ Lazada ก่อนนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลดยังไงนะครับ ไปที่ หมวดหมู่นะครับ ของเราเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตดู คร่าวๆนะครับ หม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าว เครื่องปรับ อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลงเป็นแบบ หม้อหุงข้าวแล้วกันนะครับ ลงแบบกลางๆนะครับ ถ้าลงถูกทุกหมวดเป๊ะๆนี่อาจจะใช้เวลานานนะครับ เป็นหม้อหุงข้าวแล้วกันนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลด template นะครับ โอเคครับ เราได้ทำการดาวน์โหลด template เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้หลาย template นะครับ ในกรณีที่ สินค้าเรามีหลายรายการนะครับ ก็ดาวน์โหลด พร้อมกันได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ ตัว template มาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ นี่คือหน้าตาของ template นะครับ หรือไฟล์ Excel ของ Lazada ที่เราจะต้องเอาข้อมูลมาใส่ให้ตรงนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ไปที่แท็บสินค้าของเรานะครับ ในที่นี้คือหม้อหุงข้าวนะครับ เริ่มจากเห็นไหมครับ Group Number ตัวนี้เรามีแล้วนะครับ Group Number ของเราอยู่ตรง ไหน เดี๋ยวนะครับ ขอเลื่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ Group Number ครับ ก๊อปมาได้เลยนะครับ ก๊อปมาวางได้เลย จริงๆต้องก๊อปให้หมดนะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งมันติดช่องว่าง จำที่เราตัดช่องว่างออกได้ไหมครับ ก็คือพยายามต้องก๊อปมาทุกสินค้านั่นเองนะครับ ก๊อปมาให้ถึงนี้เลยนะครับ จะได้ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวพลาดนะครับ ก๊อปมา Group Number นะครับ ผมจะวาง Group Number ก่อนนะครับ โอเคครับ จากนั้นชื่อสินค้านะครับ ผมจะค่อยๆก๊อปมานะครับ ชื่อสินค้าก็คือตัว product name นะครับ ตรงนี้นะครับ Product name นะครับ ต่อไปเป็นรูปสินค้านะครับ มีทั้งหมดนะครับ แปด รูปด้วยกันนะครับ แปด รูปด้วยกันนะครับ เราจะต้องก๊อปมาวางให้ครบนะครับ ถึงแม้ว่าตัวโปรแกรมจะดึงมา สิบ รูป เราจะใช้แค่ แปด รูปนะครับ แปด รูปนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ ก๊อปมาเลยครับ วางตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ รูปสินค้า หนึ่งถึงแปด เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ มาถึง ตัวโชว์เคสนี่ข้ามไปได้เลยนะครับ มาถึงในส่วนของวิดีโอนะครับ แน่นอนครับ เรามีตัวลิงก์วิดีโออยู่แล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ ก๊อปมาได้เลย ตัวบางสินค้าไม่มีวิดีโอนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เฉพาะตัวไหนที่มีวิดีโอนะครับ โอเคครับ ต่อไปยี่ห้อนะครับ ก็คือแบรนด์นะครับ ถ้าเราไม่มีแบรนด์นะครับ ปกติก็ขายของคนอื่นก็ไม่มีแบรนด์อยู่แล้วนะครับ ใส่คำว่า no brand นะครับ no brand พิมพ์ให้ถูกนะครับ โอเคครับ N O N ตัวใหญ่ brand B R A N D นะครับ เอ่อ B ตัวใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะเฉพาะนะครับ ก็คือ ตัว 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 ตัวสีส้มเนี่ย เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ข้ามไปได้เลยนะครับ โอเคครับ มาถึง long description นะครับ ก็คือใส่ข้อมูลของ description ไป ค่อยๆขยับตามนะครับ อ่ะ นี่ครับ description นะครับ โอเคครับ รายละเอียดภาษาอังกฤษแบบเต็มนะครับ เพื่อนๆจะไปใช้ Google Translate หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ สินค้าในกล่องนะครับ สินค้าภายในกล่องเราจะใส่เป็นชื่อสินค้าแทนนะครับ เราจะใส่เป็นชื่อสินค้าแทนก็คือตัว product name นะครับ ค่อยๆก๊อปวางนะครับ วางให้ถูกนะครับ เงื่อนไขการรับประกันนะครับ ตรงนี้นะครับ การรับประกันนะครับ เงื่อนไขนะครับไม่ต้องใส่นะครับ ข้ามมาที่การรับประกันเลยนะครับ การรับประกัน เอ๊ะทำไมมีสองอัน การประกัน อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย โอเคครับ เราเลือก เอ่อ รับประกันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเลือกได้เลยนะครับอ่ะผมเลือกเป็นไม่มีการรับประกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกถ้าไม่มีการรับประกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเช็คตรวจสอบที่รายละเอียดของสินค้าก่อนนะครับ ว่าที่เราดึงมาเนี่ยมีรับประกันหรือเปล่านะครับ สินค้าอันตรายส่งโดยผู้ขายนะครับอ่ะอันนี้ส่งโดยผู้ขายก็เป็นมีนะครับ โอเคครับ สีนะครับ รูปแบบสินค้ารูปภาพนะครับ อันนี้ผมขอข้ามสีกับรูปแบบของสินค้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ โอเคครับ ผมจะ อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมต้องใส่เพิ่มนะครับ ก็คือรูปภาพ เอ่อ เจ็ดถึงแปดนะครับ ต้องใส่ต้องใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งถึงแปดอ่ะเขาให้ใส่เราก็ใส่นะครับ ใส่ให้ครบนะครับ รูปหนึ่งถึงแปดนะครับ โอเคครับ สี อืม อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ คร่าวๆนะครับ คลังสินค้านะครับ dropship นะครับ อันนี้คือเอ่อในกรณีที่เราจะส่งด้วยตัวเองนะครับ เราก็ใส่ dropship ไปนะครับ ใส่คลังสินค้าไปนะครับ เอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ ใส่อะไรก็ได้ ตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ นะครับ เหมือนบังคับให้ใส่ ใส่อะไรไปก็ได้ครับโอเคครับ Special Price นะครับ อันนี้ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือราคานะครับ ราคาก็คือราคา ราคาที่เราใช้ขายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Special Price เนี่ย ก็คือราคาที่เราลดแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะใส่เป็นราคาที่ มีครบเลยแล้วกันนะครับ ที่มี Special Price นะครับ ดังนั้นถ้าเรามี Special Price ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าไม่ใช่สิ นี่คือราคา Special Price ของเรานะครับ ดังนั้นตัวราคา Price ของเราจะต้องมากกว่า Special ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องมี Price มาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือคูณนะครับ หรือบวกจากของเดิมนะครับ บวกจากราคาเดิมนะครับ ผมจะคูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ของราคาเดิม โอเคครับ ผมจะคูณ หนึ่งจุดสอง ของราคาเดิมนะครับ ก็คือราคาก่อนลดอีกทีนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อความสวยงามเพื่อนๆอาจจะปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นก็คือใช้สูตร round up นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ round up นะครับ ทศนิยมศูนย์ตำแหน่งนะครับ โอเคครับ ก็จะตัวเลขก็จะปัดขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็จะก๊อปอันนี้เป็น special price นะครับ ตรงนี้เป็น special price นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ price คือตรงนี้นะครับ คือราคานั่นเองนะครับ ค่อยๆทำตามนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ โอเคครับ ทีนี้ตรงเนี้ยจะต้องใส่ให้ตรงนะครับ special price start นะครับ special price end นะครับ ก็คือวันที่นั่นเอง วันที่ขึ้นต้นด้วยพศก่อนนะครับ สองศูนย์สองหนึ่ง แล้วกันนะครับ เอาปีที่แล้วไปเลยนะครับ เดือนเอ่อศูนย์ไม่ใช่สิศูนย์ ศูนย์แปด ขีดศูนย์แปดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถึง สอง ศูนย์ เราขายนานแล้วก็เป็น สองศูนย์สองห้า ไปเลยก็ได้ครับ วันเดิมครับ ศูนย์แปด ขีดศูนย์แปด นะครับอ่ะใส่เป็น format แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ Copy ได้เลยครับ Copy นะครับ ดูตัวเลขให้เหมือนกันนะครับ จากนั้น เอส เค ยู นะครับ ก็มาถึงตัว เอส เค ยู ของเราแล้วนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็แค่ก๊อปมาวางนะครับ เอส เค ยู ที่มีเครื่องหมาย underscore นะครับ เอส เค ยู นะครับ ความยาวนะครับ ความยาว ความกว้าง ความสูงของตัวสินค้านะครับ อันนี้กะเอาก็ได้ครับ อาจจะเป็น เอ่อ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ไม่ได้มีผลกับการคำนวณใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบห้า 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 แล้วกัน อ่ะ เอาเท่ากันหมดเลยนะครับ โอเคครับ Copy เรียบร้อยนะครับมาถึงสินค้าที่เป็นตัวเลือกนะครับ สินค้าที่เป็นตัวเลือกนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับมานะครับ เขาถามว่าสีนะครับ หรือรูปแบบสินค้าตรงนี้นะครับ เรามีตัวเลือกนะครับ เราก็ก๊อปมาวางได้เลยครับ ตรง product var นะครับ product var เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ครับ product var เนี่ยครับ กระทะสีชมพู กระทะสีฟ้า กระทะสีครีมตรงนี้ครับ ก็มาได้เลย อันนี้เหมือนเขามีให้เลือกนะครับ ผมจะ ลองใส่ ของผมไปดูนะครับ โอเค รูปแบบสินค้า อืม โอเค เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมทำการกดเซฟนะครับ ตอนนี้ผมบันทึกแล้วนะครับ บันทึกแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัว Lazada นะครับ ต่อไปเราก็แค่อัปโหลดแค่นั้นเองนะครับ อัปโหลดทำยังไงนะครับ ก็มาที่จัดการสินค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มสินค้าหลายรายการนะครับ เมื่อกี้เราอยู่สินค้าใหม่นะครับ ก็จะมี ดาวน์โหลด template กับอัปโหลดไฟล์นะครับ มาที่อัปโหลดไฟล์นะครับ เราก็เลือกอัปโหลดไฟล์เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ New Publish นะครับ กด Open ครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ รอนะครับ รอสักครู่ ไม่น่ามีปุ่มอื่นแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ทำการ อัปโหลดอยู่นะครับ ตรงนี้ครับก็จะขึ้น task status นะครับ uploading นะครับ เราก็รอเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี error หรือเปล่านะครับ บางครั้งเกิด error เราก็แก้ไขได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถูกต้องทุกครั้งนะครับ ถ้าจะ error ก็คง error ตรง product variation นะครับ โอเคครับ fail นะครับ สิบสี่ เรามาดูกันนะครับ fail ตรงไหนนะครับ กดดาวน์โหลด เขาบอกว่าเดี๋ยวนะครับ โทษที อ่าเราไม่ได้ใส่จำนวน number warehouse is filled in enter please enter correct number อ๋อ ใส่ตัวเลขอะไรก็ได้ โอเคครับ ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ตรง warehouse นะครับ โทษที ต้องใส่เป็นตัวเลขนะครับ น่าจะเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับ ไม่เคยเห็น เมื่อสักครู่นี้ เขาบอกว่าให้เราใส่จำนวน เดี๋ยวนะครับ จำนวนตรงไหนอะสี อืม ผมว่าเทมเพลตน่าจะผิดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจำนวนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นจำนวนตรงคำว่าสีตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมจะใส่จำนวนเป็นร้อยดูนะครับ คิดว่าน่าจะผิดนะครับ ตัวเทมเพลต เดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว เทมเพลตเราชื่อว่าหนึ่งเก้านะครับ เบอร์หนึ่งเก้าเบอร์หนึ่งเก้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อนข้าง เอ่อ งงนะครับ กับเทมเพลตใหม่นะครับ งงมาก ผมไม่แน่ใจว่าตัวจำนวนหรือ quantity คอลัมน์มันอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นทุกเทมเพลตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลองลงตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเราลองดูเทมเพลตอื่นนะครับ ได้แล้วครับ ผ่านละนะครับ success เลยนะครับ สิบสี่ นะครับ แสดงว่าตัวจำนวนนะครับ อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ เทมเพลตมันผิดนะครับ quantity เป็นสี อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากัน โอเคครับ นี่ก็คือสินค้าของเรามาแล้วนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ กระทะปิ้งย่างนะครับ วิดีโอมาไหมนะครับ วิดีโอก็มานะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้สินค้าเรียบร้อย รายละเอียดมาครบนะครับ ลองไปดูตัวอื่นนะครับ หม้อทอดไร้น้ำมัน อ่า รูปภาพไม่ขึ้นนะครับ รูปภาพตัวเลือกนะครับ ไม่ขึ้น ไม่แน่ใจ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันน่าจะอัปโหลดอยู่นะครับ ไปดูตัวอื่น เครื่องฟอกอากาศ อื ทำไมไม่ขึ้นเนาะ วิดีโอมานะครับ โอเคครับสำหรับการลงสินค้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับรูป ไอคอนนะครับหรือตัวเลือกที่ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำวิดีโอเพิ่มเติมให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ